แหมตัวเธอใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเออ
ไม่เดินมาจับมือเขาล่ะเคยแบบว่ามาเล่นคอนเสิร์ตแล้วใกล้กับแฟนคลับขนาดนี้ไหมคะ
ก็มีมีบ้างครับแต่ว่านานๆทีครั้งนี้ดีใจมากเพราะว่าใกล้มาก
ค่ะนะคะเหมือนกับมา
ครับผม
meet and greet เลยเนาะ
ประมาณนั้นเลย
เพิ่งเคยเห็นนะคะว่าแบบโอ้ยแคนหล่ออ่ะ
โอ้ พี่ครับ ไม่พี่พี่บอกว่าเพิ่งเคยเห็นว่าแครอทแต่ว่าผมผมเห็นตัวเองนานแล้วอะ อ่ะล้อเล่น
ได้หมดได้ได้หมดได้ได้ได้หมดใช่ไหมคะ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอ
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าร้องเพลงพวกนี้
ร้องเพลงได้หมดอ่า
เออนะคะร้องได้หลากหลายแล้วก็ร้องได้ดีด้วยทั้งเพลง
ครับผมขอบคุณมากครับ
ลูกทุ่งแล้วก็เพลงสตริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆซิงเกิลตัวเองนี่เมื่อไหร่จะมีอ่ะ
ใช่ฮะ ซิงเกิลผมแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวผมไปถามเขาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาบอก
นะคะเราต้องถามสังกัดพี่หมอนใช่ไหมถามพี่หมอนเออ
นะอะไรนะอะไรนะ สิ้นปีเหรอ่ะสิ้นปีเหรอ่ะโอเคโอเค
สิบปีอ่ะ วงในวงในแอบกระซิบถามมาแล้ว
อ่า
เออ รอรออยู่เพราะว่าเราก็รอเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีเพลงของแคนเดอะสตาร์ให้เราจะเป็นแนวไหนเพลง
ครับผมยังไม่บอกครับยังไม่บอกให้รอลุ้นดีกว่ารับรองว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนยังไม่บอก
แต่ไม่ใช่ลูกทุ่งนะไม่ใช่ลูกทุ่งนะ แต่ไม่เป็นลูกทุ่งนะ
อ่ะยังไม่บอกยังไม่บอกอ่ายังไม่บอกยังไม่บอกฮะ
ไม่บอกนะคะไม่รู้ยังไงแต่ว่าที่แน่ๆคืองานตอนนี้ที่ให้ติดตามผลงานมีงานอะไรบ้างพี่เห็นบอกพิธีกรสามรายการใช่ปะ
ครับผม ใช่สองรายการนะพิธีกรก็คือรายการตามติดชีวิตดาวทางช่อง เวลา อ่ะงงเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วเวลาสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็อีกรายการชื่อว่ารายการ นอกรอบครับเวลา อ่าเริ่มมั่วแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมพูดเองก็ได้ฮะนอกรอบนะครับเวลาห้าโมงห้าสิบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยทางช่องห้าครับ
ค่ะ ค่ะใครที่คิดถึงก็ติดตามผลงานทางเป็นพิธีกรก่อนนะคะแต่เพลงก็มีร้องหลายๆตามงานเรื่อยๆ
ใช่ครับติดตามได้ ใช่ก็ยังมีตามงานเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ติดติดตามกันได้ฮะ
ค่ะวันนี้ไหนๆก็แคนเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยผ่านเวทีประกวดมาก่อนแต่เป็นเวทีร้องเพลงเวทีนี้เป็นเวทีในแบบนางแบบเมื่อกี้ได้เห็นผู้ที่เข้ารอบผู้ชนะเลิศใช่ไหมคะมีอะไรอยากฝากบอกน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ในวงการบันเทิงเพราะว่าบางคนเนี่ยมาประกวดจริงแต่บางคนไม่ได้เป็นในแบบนางแบบบางคนไปเป็นพิธีกรบางคนไปเป็นนักร้องก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เห็นแล้วครับเห็น ครับ อ๋อที่มาประกวดนี้แต่ว่าเป็นนักร้องเป็นระดับเป็นพิธีกรก็มีใช่จริงๆตามความคิดของผมบอกว่าวงการบันเทิงทุกอย่างเนี่ยการทำงานมีหลักการคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแรกก็คือจากน้องๆที่ประกวดวันนี้นะครับอยากให้น้องๆเปิดใจเปิดใจที่จะลองทำนะฮะลองทำทุกทางแล้วเชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะได้ประสบการณ์แปลกใหม่แล้วก็จะได้สิ่งดีๆมาใช้ในการปรับใช้ในการทำงานของตัวเองเพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับที่มาประกวดวันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นแต่ว่าชีวิตเรายังต้องอีกยาวไกลก็อยากให้น้องๆสู้ๆลุยกับมันเต็มที่
เป็นในแบบนางแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ สู้ๆเหมือนกัน
ครับผม
ตอนนี้ก็คือแฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับผม
นะคะเดี๋ยวจะไปไหนต่อไปจะไปไหนต่องานต่อไป
ฮะ งานต่อไปอะครับเดี๋ยวผมคิดก่อนนะ
คืองานคืองานเยอะมากเลยนะคะ
ไม่ใช่ครับผมพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็น
เออ
สี่ ปี Act Channel ฮะเป็นงานใหญ่มากครับเป็นงานที่รวบรวมทั้งเหล่าดาราศิลปินของช่อง
ค่ะ ค่ะ
Act ของ Exact ของเรานะครับที่ที่นี่ครับ
ค่ะ เอ นะคะ
ที่นี่แหละครับที่ซีคอนศรีนครินทร์เนี่ยแหละครับพรุ่งนี้ใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอก็ต้องมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่
นะคะ
สิบเอ็ดโมงเช้าครับยันบ่ายสามเลย
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามแคนอยู่ตลอดอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนอื่นอยากติดตามงานของแคนอย่างพี่เมื่อกี้เข้าไปใน
อยู่ตลอดครับ
Facebook น่ารักมากบอกว่าบ่ายสองโมงเจอกันนะครับวันนี้มีมาร้องเพลงประกวดในแบบในแบบซีคอนสยามซีคอน
ใช่ฮะนั่นคือเราลงใน Instagram
เออ
ใช่ครับผมก็ทุกอย่างเวลามีงานแคนก็จะบอกผ่าน
ค่ะ
Instagram ของแคน
ครับ
ครับผม
อินสตาแกรมก็คือ
แอด
ลืมของตัวเองค่ะ
ครับ Instagram แคนเดอะสตาร์แปดเป็นภาษาอังกฤษนะครับอินเตอร์อินเตอร์เป็นภาษาอังกฤษแคนเดอะสตาร์แปดก็จะเจอเลย
ลืมของตัวเอง อ่า ค่ะ
เข้าไปตามกันได้ครับเข้าไปตามกันได้
นะคะทั้ง Instagram หรือว่า Facebook
ครับผม
นะคะและผลงานของแคนวันนี้ขอบคุณแคนมากๆเลยนะคะที่มามอบเสียงเพลงเพราะๆแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆด้วยเหมือนกันนะคะปรบมือดังๆขอเสียงกรี๊ดให้กับแคน
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอให้น้องมีผลงานและก็โด่งดังต่อไปเรื่อยๆตลอดไปตลอดไปนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายขอบคุณมากฮะบ๊ายบาย
เต็มอิ่มนะคะจุใจนะคะเอาล่ะเดี๋ยวใครเป็นแฟนคลับอะไรยังไงเชื่อว่าวันนี้ทุกคนเต็มอิ่มแล้วก็มีความสุขกับแคน
ขอบคุณมากครับ